ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางงามที่ทางด้านของแฟนๆ นางงามต่างก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับทางด้านของสาวเฌอเอมนะคะรองอันดับ1 Miss Grand Thailand ปี 2025 ที่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆ นางงามต่างก็ฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเมื่อล่าสุดค่ะทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand ได้มีการออกมาประกาศผ่านทางเพจ Facebook นะคะบอกว่า Official Announcement กองประกวด Miss Grand Thailand ขอประกาศแต่งตั้งเฌอเอมชยาธนุสรทัศน์รองอันดับ1 Miss Grand Thailand 2025 เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด The Miss Globe 2025 ณ ประเทศเอลบาเนีย โดยรอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 68 ฝากแฟนๆ ร่วมเป็นกำลังใจให้เฌอเอมคว้ามงกุฎโกลบมงแรกมาฝากคนไทยด้วยนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแฟนๆ นางงามก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวนะคะบ้างก็บอกค่ะว่าดีใจที่เฌอเอมเนี่ยเปลี่ยนใจมาประกวดเวนอกแล้วเชียร์เต็มที่ตอนเห็นบรรทัด Official Announcement คือลุ้นมากรักทุกเส้นทางของเอมขอให้เอมมีความสุขก็พอดีมากค่ะอยากดู speech พี่เอมบนเวทีนอกบ้างรอเชียร์อีกครั้งดีใจรอเชียร์เลยค่ะรอเชียร์เลยเวนี้ได้มงยังคะถ้ายังมงลอยมาเลยค่ะเชียร์รักเชียร์เท่านั้นมั่นใจเฌอเอมมากๆเธอเก่งสู้ค่ะซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเฌอเอมก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของเพจ Miss Grand Thailand ละค่ะหลังจากที่ถูกประกาศแต่งตั้งให้เฌอเอมเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด The Miss Globe ปี 2025 ณ ประเทศเอลเบเนียนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของเฌอเอมนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่า see you soon the Miss Globe โอ้โหงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ FC แฟนคลับสาวเฌอเอมเนี่ยได้มีการคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันมากมายอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะบางก็บอกนะคะว่ารถขอบคุณนะที่จะทำให้มีความสุขกับการติดตามเอมประกวดนางงามอีกครั้งดีใจรอเชียร์เลยค่ะป้ายไฟพร้อมขอบตาพร้อมหน้าจอพร้อมสนับสนุนสิ่งที่เป็นเอมดีใจมากลูกสาวเนี่ยได้ส่งออกแล้วเชียร์สุดใจเฌอเอม support เสมอนะคะคนดีกรี๊ดหนักมากติดตามเชียร์น้องเอมค่ะเชียร์สุดใจพร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะน้องเอมสู้ๆนะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ FC แฟนคลับสาวเฌอเอมนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะพร้อมกับเชียร์สาวเฌอเอมกันเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะโอ้โหสุดพีคกันเลยทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของสาวเฌอเอมเนี่ยได้มีการประกาศแขวนส้นสูงอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Grand Thailand ปี 2025 มาได้สำเร็จนะคะโดยเธอเองเนี่ยก็บอกค่ะว่าจะไม่ลงประกวดเวทีไหนแล้วค่ะทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยแฟนๆนางงามก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับสาวเฌอเอมกันด้วยนะคะ